พระพยอมอึ้งคาถาบูชาท้าวออพติมัส ติงไม่ใช่ทางพุทธแท้ๆผิดหลักพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 นะครับ จากกรณีโซเชียลแห่แชร์ภาพหุ่นยนต์เหล็กออพติมัสไพรม์ระบุข้อความว่ารู้หรือยังว่านนทบุรีก็มีออพติมัสนะซึ่งที่แปลกใจตัวหุ่นยนต์ของพวงมาลัยผูกผ้าสามสี ด้านหน้ามีกระถางธูปและแผ่นหินคาถาสลักบูชาท้าวออพติมัสไพรม์ ผู้สื่อข่าวได้เข้าสอบถามความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวกับพระพยอมกัลยาโณครับ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ว่าการที่นำเอาคาถาที่มีคำบูชาพระรัตนตรัยไปปนกับคาถาที่คิดขึ้นมาใหม่ ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ ทางพระพยอมเปิดเผยว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางพุทธ แต่คาถาที่บูชามันมีคำว่าพุทธธรรมะ แบบนี้มันก็ทำให้ดูรู้สึกว่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาจริงๆ แล้วไม่เกี่ยวไม่ใช่ เป็นการมโนของผู้ที่คิดทำเรื่องนี้ เขาก็ต้องสร้างภาพสร้างมโนไปเรื่อย ทำให้มันเกิดแลดูศักดิ์สิทธิ์ แลดูขลัง เรื่องแบบนี้มันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆในยุคนี้ สมัยก่อนนี้มันจะมีคาถาชินบัญชรสำหรับบูชาสมเด็จโต ต่อมาก็จะมีพระพิฆเนศเวสสุวรรณ หลังจากนั้นก็มีเยอะขึ้นมากขึ้น แต่ไม่ใช่แนวทางของพุทธแท้ๆ จะเป็นพวกสายมูเสียมากกว่า เพราะพวกสายมูเขาจะมโนเรื่องนี้เก่ง เขาจะหาคำพวกมะทะยะมาใช้กับรูปปั้นต่างๆ รูปปั้นหนึ่งก็อย่างหนึ่ง รูปปั้นอีกอย่างหนึ่งก็มีอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนี้ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วกล่าว โดยผู้สื่อข่าวถามว่าผิดหลักพระพุทธศาสนาหรือไม่ พระพยอมกล่าวว่าถ้าเจตนาเขาต้องการให้คนมางมงายทำกิจกรรมกันเรื่องบนบานศาลกล่าวแบบนี้ อันนี้ผิดแน่นอน ต่อไปนี้ถ้าคนเชื่อเรื่องแบบนี้ จะทำให้ศาสนาเสื่อมถอยลง ดูอย่างศาสนาอิสลาม เขาไม่เคยเชื่อถืออะไร เขาเชื่อถือแต่องค์อัลเลาะห์อย่างเดียว อยากจะฝากบอกชาวพุทธทั้งหลายและญาติโยมว่า พระพุทธองค์คือสุดยอดแห่งที่พึ่งแล้ว เพราะพระองค์ตรัสอะไรไว้เป็นอมตะยืนยงอยู่ถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องยึดถือพระรัตนตรัย อย่าไปเลื่อนเลอะเปอะเปื้อนกับเขาเลย